อุ้ยมีแต่ปลาปลาปลาสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวีวี ไปทำสวนแล้ววันนี้ก็ เมนูปลาอีกแล้วปลาที่เป็นชิ้นๆวันนี้ทำปลาผสมนะคะ จะมีปลา ปลาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อ่านว่าอ่าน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 ก่อนปลาลักซ์ ผสมกับปลาคาว คาวเบียร์ อันนี้ปลานี้เขาจะอร่อยมากเห็นอ่านได้ยังคาวเบียร์ ปลานี้อร่อยมีแต่ ฝรั่งเขาจะกินปลาเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะคะ แต่ลาววิวีลาวอีสานจะกินปลาส้มเห็นไหมดองไว้แล้ว อุ้ยตาปลามองวิวีปิ้งปิ้งปิ้งปลาส้ม อันนี้ส่วนตัวส่วนตัวส่วนตัว พวกเราชอบทานปลาเป็นหัวได้ ทานท้องปลาได้ทานตาปลาได้ทานหัวปลา แต่ฝรั่งเขาจะทานวันนี้จะทำเมนู เมนูอันนี้ขูด ขูดเปลือกมันฝรั่งเอาไว้แล้วค่ะจะเป็น มันฝรั่ง วิไปไปปลูกหอมมาแล้วดูสิ ผักชีผักชี ผักอันนี้ใส่อัน กินกับลาบกับก้อยแซบแซบใช่ไหมผักชีลาวเต็มสวน ผักหอมก็เต็มสวนนะคะ ไปเมนูวันนี้ปลารักปลาทานปลาหุ่นดีหุ่นสวยด้วยปลานะคะ ปลาย่อยง่าย วิวิไม่ทานเนื้อค่ะ <laughs> แต่คุณ คุณ ป้าป้าคุณสามีเขาจะทานก็แล้วแต่ทำให้ได้เพราะว่าเรา หน้าที่และภาระ วิวิวิไม่ทานเนื้อค่ะออกมานานแล้ว นะคะรักปลาวันนี้ปลาผสม ปลาจ๋าจานปลาอุ๊ย แทนที่จะดูปลาจานปลาน่ารักค่ะพนาชัย วันนี้เมนูปลากับมันฝรั่ง คาโตเฟินมันฝรั่งมันฝรั่งกินฝรั่ง ปลานี้ นะฝรั่งเขาจะทานปลาเป็นชิ้นๆนะคะแพ็คใส่กล่องตู้เย็น เราอยากได้ปลาอะไรแล้วก็ไป เต็มตู้เย็นซื้อมาไว้เวลาเราจะทำกับข้าวเราก็ไป เอามานะคะ รักปลาทานปลาไปเลยเตรียมหม้อเตรียมกระทะไว้แล้ว จะทำแต่วันนี้วิวีนึกอยากจะ เห็นผักกันนี่เห็นผักชี ป้าดพี่น้องเอ้ยผักชีจากสวนนี่ ก็เลี้ยนเด็ดนี้ผักอันนี้มัน ผักอันนี้ ผักนี้ฝรั่งไม่ชอบ เขาบอกว่ามันกลิ่นแรงวิวีชอบ วิวีชอบอะไรที่ มีกลิ่นสมุนไพรข่าตะไคร้กระเทียมพริกไทยใบมะกรูด หอม ทุกอย่างที่เป็นสมุนไพรไทยก็เลยไม่มี ขี้มูกไม่มีไม่เป็นหวัดเป็นไอนะคะมาอยู่เมืองนอกยี่สิบสองปี ย้ายกลับแล้วปีหน้านะคะไป ขูดไว้แล้วเดี๋ยวไปทำก่อนนะ คิดว่ามีคนหิวแล้วขูดเปลือกอย่างนี้ มันฝรั่ง มันฝรั่งแล้วก็มาขูดขูดขูดเปลือกทานได้ค่ะบางทีต้มต้มเป็นอย่างนี้เลยล้างให้สะอาดแล้วก็ต้มเป็นทั้ง ต้มทั้งเปลือกวิชอบทานทั้งเปลือกเปลือก จะเป็นเปลือกส้มเปลือกมะนาวเขามีวิตามินซีสูง นะคะ สาระดีดีแลกเปลี่ยนกันไปไปไปปลา วิว่าจะทำ โอ้ จะทำอะไรดีมีแต่กินกับกินกินกิน จะทำกุ้ง นุ่งผ้าไม่ใช่ไม่ใช่กุ้งอบวุ้นเส้น ไปเลย สู้ๆโอ้ย พูดแข่งกับ พี่มากน้องสุเทพนี่ไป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 ทำกับข้าวก่อนค่ะ รักปลาทานปลานะคะย่อยง่ายหุ่นดีหุ่นสวย ทานเนื้อสามวันยังไม่ย่อยทานปลาย่อย